เดี๋ยว
เชอแตมเข้าไปนานแล้วนะทำไมยังไม่ออกมาอีกอะ
หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเปล่าพี่
แอบถ่าย ทำไม คิดว่าตำรวจทำอะไรพี่ได้เหรอ
เธอจำรู้ค่ะ ว่าตำรวจทำอะไรพี่ไม่ได้ แต่ว่าถ้าลงโซเชียล พี่จบแน่
เดี๋ยวนี้กล้าพี่ขนาดนี้แล้วเหรอ
ทำไมจะไม่กล้า ก็พี่เป็นคนทำลายชีวิตของหนูกับแสงเหนือก่อนอะ คนจะได้รู้ธาตุแท้ของพี่ ว่าพี่มันชั่วขนาดไหน
ปากดีใช่ไหม
อย่าพี่
มึงเสือกอะไรเรื่องของกู ลบ ทำไม มึงเข้าข้างมันเหรอ
ผมอยู่ข้างพี่มาตลอด แล้วผมก็เข้าใจด้วยว่าทำไมพี่ถึงกลายเป็นคนแบบนี้ แต่พี่ต้องเลิกทำชั่ว
กูเนี่ยทำชั่ว กูเปิด Backspace เนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้เป็นอิสระจากผู้ใหญ่ อยากทำอะไรก็ได้ทำเป็นตัวของตัวเอง กูชั่วตรงไหน มึงพูดดิ
พี่เปิด Black Space เพราะตัวพี่เองอะ พี่แค่ต้องการที่ยอมรับจากใครสักคน เป็นคนสำคัญ เพื่อชดเชยความรักที่ไม่ได้จากพ่อแม่
เอ้ย
พี่เคน
ทำไมมึงพูดมาอีกดิ
พี่เคนพี่เคนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
พูดมา พูดมาไม่ต้องเสือก
หยุดเดี๋ยวนี้
พูดมาดิ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
พูดมา
พี่เคน
พูดมาอีกดิ
หยุด
ทำไม ฮะ เอ้ย
นี่มึงเป็นบ้าอะไรนี่น้องหนุ้ย
มึงเองเหรอ อ๋อ เพราะมึงใช่ไหม เชอแตมไปทำแบบนี้อ่ะ คืนนี้พวกมึงอย่าหวังนะ ว่าจะได้ออกจาก Backspace
ไอ้เคนไอ้เคน สวยแล้วว่ะ
อะไร
ดูดิ Backspace ติดเทรนด์ Twitter คนแม่งเข้ามาด่าเต็มเลยว่ะ
หลักฐานชัดขนาดเนี้ย ถ้าตำรวจปล่อยไว้ก็เกินไปแล้ว
โห มีเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดด้วยปะเนี่ย
นึกว่าพี่เคนเป็นไอดอลของวัยรุ่น ที่แท้อะจัดปาร์ตี้มั่วสุมกันหนอ ผิดหวังอะ
หลุดไปได้ไงวะ
แล้วกูจะรู้ไหม ที่นี่เราห้ามเอาโทรศัพท์เข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เพราะมึงใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้น้องกู
มึงอย่ามาทำเพื่อนกู
นี่บ้านกู มึงทำไม
มึงระวังตัวไว้นะเว้ย
ทุกคน ตำรวจมา หนีเร็ว หนีเร็ว มาไป ทุกคนทุกคนทุกคน ดับ ฝากทางนั้นด้วย ไปไปไป